คนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลย 16-30 พฤศจิกายนนี้ ดูเหมือนว่าอะไรที่ไม่ดีจะจบสิ้นไปนะ เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยชีวิตเป็นอิสระ มีโอกาสว่าชีวิตจะได้เจอสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกอกถูกใจ ได้เจออะไรที่มีดวงสมพงษ์กัน ถ้าเป็นเรื่องของการงาน ถ้าเกิดว่าคุณนะช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับเรื่องของการงานเหลือเกินหรือธุรกิจ อาจจะไปไม่ได้ถึงไหนหรือไม่ก้าวหน้าเจริญเติบโตสักที ต้องบอกเลยว่าในช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้ชีวิตในเรื่องของการงานหรือธุรกิจจะได้เป็นอิสระแล้วจะดีขึ้นจะเป็นที่ถูกอกถูกใจผลประกอบการอาจจะเป็นไปตามดังใจ หรือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการ การงานเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสที่จะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำอะไรถูกต้องนะเหมาะสมแล้วก็สมพงกับดวงของคุณ นะหยิบจับทำอะไรอาจจะถูกต้องถูกชะตากับดวงชะตาดวงมันเป็นดวงที่สมพงกันนะทำอะไรก็ดูจะลงล็อกลงตัวถูกต้อง แล้วก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองหรือเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยนะ ถ้าเป็นการงานที่เป็นงานประจำก็อาจจะเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโอกาสในการ ได้ เพิ่มเงินเดือนได้โบนัสอะไรต่างๆ อย่างรวดเร็วด้วย ถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ธุรกิจมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองแบบ ว่องไวรวดเร็วนะแล้วก็มีโอกาสที่จะรุ่งโรจน์อย่างรวดเร็วด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยการงานมาดีขนาดนี้ การเงินหักถักช่วงที่ผ่านมาเนาะติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรต้องก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันชักหน้าไม่ถึงหลังมันไม่มีเงินเข้ามาหรืออะไรต่างๆ ต้องบอกเลยว่า 16-30 พฤศจิกายนนี้การเงินจะดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรือง นะการเงินจะดีขึ้นจะเป็นที่ถูกอกถูกใจผลประกอบการดีทำงานการค้าการขายทำธุรกิจอะไรก็เหมือนกับงานการเงินจะเข้ามาอย่างดี แล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณ นะส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีโอกาสว่าจะได้เจอคู่แล้วนะ เป็นอิสระต่ออะไรที่คุณอาจจะเคยบนบานศาลกล่าว หรือเคยแบบรักสัญญาสัญญิงสัญญากับใครไว้ เหมือนกับว่าเป็นอิสระต่อกันแล้วนะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่ มีความรักที่ดีสักที มีความรักดีๆสักที ถ้าสถานะไม่ชัดเจนเช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะมีความรักดีๆสักทีนะ ส่วนถ้าเกิดว่างอนกันอยู่หรือรู้สึกว่าขัดหูขัดตาขัดใจกันตลอดเวลาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ 16-30 พฤศจิกายนนี้ดูเหมือนกับว่าความรักจะดีขึ้น ความรักจะโอเคขึ้นดวงชะตาจะถูกต้องสมพงษ์กันแล้ว กลับมาดีกันกลับมาอยู่ในจุดที่ถูกตาถูกใจกันแล้วนะมีโอกาสว่าความรักจะดีขึ้นนะหรือเป็นไปได้ว่า คำสัญญาอะไรต่างๆคุณอาจจะถอนไปหมดแล้วนะถูกถอนคำ สาบานคำสัญญาอะไรต่างๆกับคู่เก่าๆไปแล้วนะและทำให้ดวงชะตาในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะมีโอกาสที่จะสดใสล่าเริงมากขึ้นส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีความรักที่ดีงามมากขึ้นมีดวงชะตาที่ดีงามมากขึ้นมีความรักที่สดใสมากขึ้นมีความรักที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นในช่วงเวลานับตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกายนนะ 16-30 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเอง